สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับเออแนวทางเนาะแนวทางตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนเจ็ดนะคะ ปีหกแปดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่อีกแล้วคอโตค่ะ เปิดโตเปิดโตนะคะ เออก็วนอยู่แถวๆนี่แหละจะเอามาดูกันนะคะ สูตรใหม่เนาะทุกคนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงกันนะคะสำหรับแนวทางตัวนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่บนล่างเลยนะคะ สูตรใหม่บนล่างมาดูกันนะคะ จะไปได้ไหมนะคะสำหรับชุดนี้นะคะสิพอไปวัดสิพอไปวาได้บ่นะคะ ทุกคนโอ้ถ้าไปได้นี่จึงมากเลยนะคะ บางท่านนะคะ แต่ก็เราก็มีชุดบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้อยู่นะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ทุกคน เราก็มีให้นะคะ มีให้เนาะในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปตัดออกมาแล้วก็คุ้มกว่านะคะ ตัดออกมาแล้วใครที่ตัดเก่งนะคะ ลองเอาไปตัดดูเด้อยังไงก็คุ้มกว่าแบบว่าบนล่างนะคะ เพราะว่าตัดออกมาแล้วมันก็เหลือประมาณเกือบเท่าๆกันนะคะสิบกว่าคู่นะคะสิบกว่าคู่ก็แล้วแต่เราแบบว่าจะตัดได้ไหมนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ สูตรใหม่ของเรานะคะ สูตรสิบหกคู่นะคะสิบหกคู่ไปกลับค่ะบนล่างนะคะ เป็นตะคือบ่เนาะจะเอาลองเบิงนะคะ ถ้ามันไปได้มันก็ดีกว่ารูดค่ะ ไปได้ก็ดีกว่ารูดสองตัวบนล่างนะคะ เพราะว่า บางทีรูดบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ มันก็แบบว่า ให้ล่างเข้าบนให้บนเข้าล่างอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนแอดก็ไม่เก่งเลยถนัดไอ้พวก ตัวรูดเราก็มีสูตรให้นะคะ หาสูตรไปเรื่อยๆค่ะ เอาลองดูก่อนนะคะแอดก็ทำดูเป็นไอ้นี่ให้ เอฟ ซี ได้พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะเอาดูไปก่อนเด้อเดี๋ยวแอดเขียนนะคะ เนาะแอดบอกว่าเออ เนาะแอดลองจับดูนะคะ ลองจับดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ ถ้ามันปังมันก็ดีละค่ะ เราจะได้ไปเรื่อยๆนะคะ มีตัวเทียบนะคะ มีตัวเทียบตัวชนนะคะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อ เอฟ ซี บางท่านเนาะชอบไม่เหมือนกันนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันค่ะทุกคน เอาไปลองพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็งวดเก่านะคะ งวดเก่าค่ะทุกคนแอดก็มีงวดเก่านะคะ แล้วก็งวดใหม่นะคะ นี่เทียบให้ดูนะคะ ให้ดูย้อนหลังแค่งวดเดียวนะคะ โอ้ยเพราะว่าย้อนหลังอะมันเข้าทุกงวดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ สิบหกคู่นะคะ บนล่างนะคะ สิบหกคู่บนล่างค่ะทุกคนนะคะ สิบหกคู่เนาะสี่สี่สิบหกนะคะสี่สี่นะคะสี่สี่สี่ตัวประกบกันนะคะอ่างวดใหม่งวดประจำวันที่ยี่สิบแปดเอ้ยงวดเก่านะคะเข้าไปที่หกแปดล่างนะคะหกแปดล่างเอาลองดูค่ะหกแปดล่างงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะที่จะมานะคะเสียดายนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทำเป็นไอ้นี่นะคะก็ได้ได้ทั้งสามตัวเลยนะคะสี่เก้าจับไม่ได้ค่ะ อันนี้เข้าล่างเนาะเข้าล่างหกแปดนะคะมาดูงวดใหม่กันนะคะงวดใหม่ทุกคนบนล่างไปกลับนะคะนี่เนาะบนล่างไปกลับนะคะก็จะให้หกเจ็ด หกสาม หกสอง หกแปดนะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งแปด ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง ห้าแปดค่ะทุกคน เอาลองดูนะคะตัวนี้เป็นสูตรใหม่ของแอดนะคะสูตรใหม่ของแอด นี่นะคะแอดก็ลองทำดูค่ะลองทำดูลองจับดูนะคะจะเข้าไหมนะคะ จะพอเป็นไปได้ไหมนะคะทุกคน แอดแล้วก็ง่วงนอนนี่คือ เป็นตะคืออยู่บ่เนาะเป็นตัวไหนสวยนะคะไอแอดนี่ก็เน้นให้ห้าคู่นะคะถ้าว่ามีตัวเน้นนะคะเน้นตัวไหนแอดอ่ะถ้าเน้นให้แอดก็ลองเน้นนะคะทุกคนแอดลองเน้นดูนะคะไม่รู้จะเข้าไหมเพราะว่าส่วนมากตัวเน้นของแอดนะคะไม่ค่อยเข้าค่ะอาจจะเป็นตัวไหนแล้วนะคะงวดก่อนนี่หกแปดนะคะงวดนี้จะ เป็นตัวไหนล่ะ โอ้ยแปดศูนย์แต่แต่ว่าแปดมันจะมาแล้วบ่ค่ะเอาถ้าสมมุตินะคะแปดมันไม่มาใช่ไหมคะเราตัดแปดออกเนาะมันก็จะเหลือนะคะ <laughs> สมมุติเฉยๆนะคะพากันไปหาตัดเลยเอาดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะว่ามันจะเข้าไหมนะคะถ้ามันเข้าก็คงจะดีไปแหละค่ะหาตัดหน้าตัดหลังเอานะคะอาจจะเหลือไม่กี่คู่ก็ได้นะคะทุกคนนะคะแต่ที่น่าลุ้นเลยนะคะน่าจะเป็นหกสามหกสองหรือเปล่านะคะที่น่าลุ้นนะคะทุกคนแอดละมากเด่น เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยน่าลุ้นนะคะนี่ เอ้ยเออเนี่ยเนี่ยแอดเราชอบหกเจ็ดหกสามหกสองนะคะศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์สองนี่บอกถ้าสมมุติไม่มีแปดนะคะถ้ามันไม่มีแปดมันก็จะเหลือแค่นี้เดียวค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่าแปดจะไม่มาเนาะวันจันทร์นะคะแต่ว่าเอาไว้อะไรก็ไม่แน่นอนนี่ทุกคนนะคะแต่มันไม่เดินเลยนะคะวันจันทร์ตามสถิตินะคะทุกคนไม่เดินเลยเด้ เอาตั้งแต่ เดือนเมษาแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่เดือนเมษาแล้วแปลกมากนะคะไม่เดินเลยค่ะ นี่นะคะนี่ตั้งแต่เดือนเมษาเลยนะคะวันจันทร์นี่ก็ไม่ไม่ใช่อะไรเอ้ยแต่หรือหรือมันจะออกหนึ่งหกหนึ่งเก้าอีกนะคะหนึ่งเก้านี่ออกบ่อยเนาะ เอ๊หรือจะเป็นหนึ่งเก้านะคะอย่าลืมนะคะวันจันทร์หนึ่งเก้ามาแล้วสามงวดติดนะคะนี่เนาะ นี่นะคะหนึ่งเก้าโอ้สี่งวดทุกคน ป้าสี่งวดแล้วเตีย เดี๋ยวแอดลองวงกลมมึงกันหนุนหนึ่งเก้านะคะทุกคน อ้าวแอดก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะนี่ ป๊าดหนึ่งเก้าออกสี่งวดห่วยงวดวันจันทร์นี่ข่อยก็สิซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกคือกันแล้ววะ เอากันไว้เดี๋ยวงวดก่อนนี่มันไม่มานะโอ้ถ้ามันมาอีกแสดงว่าสามงวดติดเลยนะคะนี่ทุกคน เอาแล้วถ้าเป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่มันไม่มีในสูตรไม่ใช่บ่ เออในนี้ไม่เห็นมีเก้าเลยนะคะ เอามันอันนี้มันก็มาล่างนะคะ ไม่รู้ว่านี่ถ้าย้อนหลังมันเข้าตัวไหนแอดนะคะห่วยแอดก็ย้อนแค่งวดเดียวนึงจ้ะแต่ถ้ามองผ่านๆก็เห็นมันเข้าทุกงวดเลยล่ะค่ะทุกคน ป๊าดหนึ่งเก้ามาแล้วสี่งวดใช่ไหมคะทุกคนลองดูป๊าดหนึ่งเก้าสี่งวดวันจันทร์ค่ะเอาใครจะซื้ออะไรก็ช่างเด้อวันจันทร์นี่ติดหนึ่งเก้าไว้นะคะอย่าทิ้งหนึ่งเก้านะคะใครจะซื้ออะไรก็ช่างนะคะทุกคนเอาติดหนึ่งเก้าไว้นำเนี่ยค่ะหนึ่งเก้านี่งวดก่อนแอนให้ตัวเน้นเลยนะคะไม่มานะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้าโอ้คือมีโอกาสลุ้นเถอะจังงวดนี้ เอาหนึ่งหกเก้านี่คือเป็นจะมีโอกาสลุ้นเถอะเม็ดเดียวงวดก่อนเนาะ เอามันอาจจะอันนี้อันล่างนะคะอันนั้นอาจจะบนก็ได้นะคะทุกคนนะคะ อ่าหนึ่งเก้าอาจจะขึ้นบนโอบาน อันนี้อาจจะเป็นล่างเหมือนตัวนี้หรือเปล่า เวิร์สลับขึ้นบนล่างค่ะสลับขึ้นบนล่างเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะแอนเน้นให้ห้าคู่นะคะคือหกสามหกสองนะคะห้าเจ็ดห้าสองแล้วก็ห้าแปดเอาหลักสิบนะคะ โอ้ยหลักสิบนี่ไม่ใช่แล้วค่ะเป็นซื้อเป็นตัวกลับนะคะเพราะว่าหลักสิบเหมือนจะดับห้าหรือเปล่านะคะ ดับสิบล่างนะคะถ้าเป็นล่างนะคะ โอ้ยดับหาแล้วดับหาแล้วหรือดับเพราะสีรุดแล้วบ่ถึงวาระแล้วบ่นะคะ ดับเราติดดับแล้วนะคะเอาถ้าสมมติสมมุติตัดออกจริงๆนะคะสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้ามันจะไม่มาจริงๆมันจะเหลือแค่ล็อกนี้นะคะทุกคนนี่ล็อกนี้เนาะจะเหลือแค่วงกลมนี้เก้าคู่นี้น่าลุ้นบ่ค่ะ <laughs> ว้าย ว้ายว้ายถ้าเหลือแค่นี้ก็จาบแล้วค่ะนี่ถ้าเหลือเก้าชุดนี้เนาะว้าวเลิศเลยเด้อค่ะ สวยงามพระรามแปดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ